ในอีกสูตรก็จะเป็นสูตรเร่งโตเพิ่มความเขียว แตกหน่อแตกกอ ก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะมาช่วยนะคะเร่งการเจริญเติบโต นะคะตัวนี้ก็มาดูกันเลยนะคะสิ่งที่จะต้องเตรียมสำหรับปุ๋ยบำรุง ในส่วนของชีวภาพผู้ที่จะต้องการใช้ชีวภาพนะคะก็เตรียมน้ำเอาไว้3 ลิตรเราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะและตัวนี้นะคะใช้ร่วมกันก็คือน้ำหมัก มูลวัวนะคะ ก็ใช้อย่างละ3ช้อนแกงมาดูกันเลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะก็ทำใช้กันไว้เลยนะคะสูตรนี้ก็ บำรุงปรับสภาพดินด้วยนะคะเป็นปุ๋ยเร่งโต1 2 3เราใช้คู่กันนะคะระหว่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมักมูลวัวจะเห็นว่าสีเข้ม เข้มปื๊ดแบบนี้นะคะเราต้องเจือจางก่อนที่จะนำไปลดลาดต้นไม้มงคลก็ในน้ำ3 ลิตรเราใส่อย่างละ3ช้อนแกง นะคะ1 2 3ตัวนี้หมักเอาไว้หลายเดือนแล้วนะคะตัวน้ำหมักขี้วัวดีมากๆนะคะอันนี้ก็เป็นปุ๋ยที่เราไม่ต้องไปซื้อแพงๆหมักเอาไว้ใช้เองนะคะทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและน้ำหมักมูลวัวเร่งการเจริญเติบโตเพิ่มความเขียวนะคะปรับปรุงดิน เสร็จแล้วก็คนนะคะคนให้เข้ากันนำไปราดรดนะคะต้นไม้ที่ต้องการให้ใบเขียวเร่งโตนะคะได้ทุกอย่าง ก็จะเห็นว่ารอยที่เราตัดนะคะตัดเอาไปขยายพันธุ์ตัวนี้ แตกออกมาอย่างงดงามนะคะแตกหน่อเยอะลดลงไปเลยค่ะ ตักลดลงไปเลย ทำแบบนี้นะคะสัปดาห์ละครั้ง ต้นไม้ก็จะเขียวนะคะ เขียวงาม ใช้ได้กับทุกอย่างนะคะที่ต้องการเร่งการเจริญเติบโตแตกกอเอาละค่ะลองทำกันดูนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็ เสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ ได้เหมือนกัน ลดไปเลยลดได้ทุกอย่างนะคะ
นี่มันมีดอกไหม นี่มาใหม่ค่ะ มีดอกไหม
โชคเก้าชั้นนะคะ ให้ใบเขียวๆดอกจะได้ดกขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดได้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ